สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน แล้วก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการอธิบายใบงาน สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ เจ็ด แล้วนะคะ ของวันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ใบงานจะเป็นอะไรบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะสำหรับใบงานแผ่นที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด เว้นบรรทัดด้วยค่ะ บทแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟัน ฟังคุณครูอ่านแล้วเด็กๆลองหัดอ่านตามนะคะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย ลองหัดอ่านดูนะคะ แล้วก็คัดลงในใบงานถัดไปค่ะ
เด็กๆเขียนลงไปในใบงานแผ่นนี้นะคะ
ใบงานแผ่นต่อมานะคะ เขาให้นักเรียนเติมพยัญชนะที่หายไปค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าเขามีพยัญชนะมาให้นักเรียนแล้ว สี่ ตัวด้วยกัน นั่นคือตัวกอไก่ ชอช้าง ถอฐาน แล้วก็ฮอนกฮูกค่ะ ส่วนที่เหลือนั้นจะเป็นตัวอะไรบ้าง นักเรียนเขียนให้คุณครูหน่อยหน่อยนะคะ ใบงานต่อมาค่ะ การเขียนแยกส่วนประกอบของคำ เขาบอกว่าอ่านสะกดคำแล้วเขียนแยกส่วนประกอบของคำลงในตารางให้ถูกต้อง อย่างเช่นเขาให้ตัวอย่างคำว่าโก่งใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนเขียนแยกพยัญชนะ สระ ตัวสะกด แล้วก็รูปวรรณยุกต์ค่ะ นั่นก็คือก โอ งอ โกง ไม้เอกโก่งค่ะ ส่วนคำที่เหลือนะคะจะเป็นคำว่า โล้น โยม โอบ โค่น โอย โบก นักเรียนลองสะกดและลองเขียนแยกสะกดคำดูนะคะ ในงานต่อมาค่ะ จงหาผลบวกของจำนวนต่อไปนี้ แล้วระบายสีให้สวยงาม นักเรียนลองบวกดูนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ แต่ถ้าใครทำไม่ได้ไม่ต้องกังวลใจ ถามมาที่ครูหน่อยได้นะคะ ใบงานต่อมานะคะ ก็ยังเป็นคณิตศาสตร์อยู่ค่ะ การหาผลบวก ให้นักเรียนหาผลบวกด้วยรูปภาพและระบายสีให้สวยงาม ตัวอย่างเช่น เขาให้ช็อกโกแลตอยู่สองก้อนใช่ไหมคะ ด้านบนสุด แล้วก็มีไส้กรอกค่ะอยู่สามชิ้น เมื่อเขียนในรูปของการบวกจะได้เป็น สองบวกสาม เท่ากับห้า ทุกๆข้อนักเรียนก็ทำในลักษณะนี้เช่นเดียวกันค่ะ เขียนเป็นรูปของการบวกแล้วหาผลลัพธ์นะคะ ลองทำดูค่ะ สำหรับใบงานแผ่นนี้นะคะ เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีบริเวณที่พบหิน นักเรียนก็ลองสำรวจดูนะคะว่าที่บ้านของนักเรียนเนี่ยมีหินอยู่ในส่วนไหนของบ้านบ้าง อย่างเช่นอาจจะเป็น ในกระถางต้นไม้ หรือสวนหย่อมหน้าบ้าน หรือ เป็นส่วนประกอบในการสร้างบ้านปูนค่ะ ลองวาดภาพมาดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจถามครูหน่อยได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ใบงานแผ่นต่อมาค่ะ เป็นวิชาสังคมศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกลางวันและกลางคืน ให้นักเรียนระบายสีลงไปในช่องว่างนะคะ ตัวอย่างเช่น ให้ระบายสีแดงในช่องที่เป็นกลางวัน สีเหลืองในช่องที่เป็นกลางคืนค่ะ ภาพที่หนึ่ง ตัวอย่างนะคะ มีเด็กสองคนที่เขาใส่เสื้อสีเหลืองและเสื้อสีฟ้า เขากำลังยืนอยู่กลางแจ้ง แล้วก็มีเจ้าดวงอะไรก็ไม่รู้สีแดงๆนะคะ นักเรียนลองเดาดูสิคะว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน แล้วระบายสีลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องด้วยนะคะ ใบงานต่อมาบูรณาการวิชาสุขศึกษาพละศึกษา สุขภาพดีด้วย ห้า อ ค่ะ อ ที่หนึ่ง ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงจากการ สูบฉีดเลือด อ ที่สอง อุจจาระการขับถ่ายที่เป็นระบบเป็นเวลา อ ที่สาม การบริโภคต้องเป็นไปตามโภชนาการ อ ที่สี่ อากาศเพื่อให้ปอดได้รับออกซิเจนเพื่อไปฟอกเลือด อ สุดท้ายค่ะ อารมณ์ เพื่อทำให้ไม่เกิดความเครียดที่ส่งผลตรงต่อสมอง ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น เราจะได้มาพบกันอีกครั้งค่ะ คุณครูคิดถึงนักเรียนทุกคนนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอธิบายใบงานสัปดาห์ที่เจ็ด ถ้านักเรียนคนใดสงสัยตรงไหน สอบถามคุณครูหน่อยได้ตลอดเวลานะคะ ในช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่ทุกคนจะต้องดูแลตัวเอง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ ถ้าเกิดอยู่บ้านก็ล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่นะคะ หลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมากๆ ถ้าจำเป็นจริงๆ ต้องออกจากบ้านต้องสวมแมสตลอดเวลานะคะ ด้วยความห่วงใยค่ะ สถานการณ์ดีขึ้น เราทุกคนจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะ คิดถึงนักเรียนทุกคนนะคะ บ๊ายบาย